อันนี้ไม่ได้โฆษณาไม่ได้เป็นผู้จำหน่ายเป็นผู้บริโภคคือมันเป็นโรคชนิดหนึ่งที่รักษาแล้วไม่หายคือเราจะเป็นต่อมน้ำใสๆที่ทวารหนักเป็นข้างซ้ายเดี๋ยวก็เป็นข้างขวาสลับกันอยู่อย่างนี้เรื่อยๆเราไม่รู้จะไปรักษาที่ไหนแล้ว โรงพยาบาลเราก็ไปรักษาแล้วไม่ใช่ว่าไม่ไม่ดีนะ
ค่ะ
เรารักษาตามขั้นตอนแล้วมันไม่หายคุณหมอก็จะส่งตัวเข้าไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ ใช่ไหม
ค่ะ
สงสัยว่าจะเป็นโรคคันทสูตรหมอบอกว่ามันดูด้วยตาเปล่าไม่เห็นคำก็ไม่เจอ
อืม ตอนที่อาการมันเพิ่งเริ่มขึ้นอะค่ะ มันเป็นยังไงบ้างคะ
เริ่มแรกมันจะมีอาการเหมือนปวดตรงที่จะเป็นอะนะถ้าปวดหน่วงๆนี่แสดงว่าเราเป็นแล้วสักสามวันเริ่มมีเม็ดขึ้นแล้วเม็ดใสๆเล็กๆเหมือนตุ่มสิวอะแต่ไม่มีหัวแล้วก็คันๆพอคันแล้วตุ่มแตกเสร็จแล้วมันก็ก็หาย
อืม ค่ะ มันส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตยังไงบ้าง
มันลำบากมากอะแม้แต่กางเกงเราก็ไม่กล้าใส่เราต้องใส่กระโปรงไปแต่ความกังวลนี่เรากลัวกังวลว่ามันจะเข้าไปข้างในมันตรงลำไส้ใช่ไหมมันเชื่อมต่อ
ค่ะ ตอนนั้นสภาพจิตใจครูเป็นยังไงบ้างคะ
ก็นอนไม่หลับนะเครียดนะหมอเขาก็ส่งไปห้องจิตเวชนะเขาก็ให้ยามากินต้านเศร้ากินยาไปมันก็มันหลับได้อะแต่โรคมันไม่หายอะตอนบอกลูกลูกก็ว่ามาแม่แต่ลูกอะเชื่อโรงพยาบาลนะแต่แม่ตัดสินใจแล้วก็แล้วแต่แม่แม่กินแล้วลูกแม่แล้วแม่กินยาอะไรตัวไหนเขาก็เอามาดูว่าเออแม่มันก็เป็นอาหารเสริมนะแม่ดูดูแล้วส่วนผสมมันก็ไม่มีพิษอะไร
ค่ะ อืม ค่ะ ควรไม่ได้มีอาการของโรคเนี่ยมานานเท่าไหร่แล้วคะ
นี่หลายเดือนแล้วเนี่ยหลายเดือนนะ
ก็คือลืมคิดไปเลยลืม
เออลืมคิดไปเลย
แล้วตอนนี้เข้าสู่กระปุกที่เท่าไหร่แล้วคะ
กระปุกที่หมดไปแล้วอันนี้ไม่ได้โฆษณาไม่ได้เป็นผู้จำหน่ายเป็นผู้บริโภคเพราะว่าจริงแล้วก็บอกจริงเนาะไม่ได้โกหกค่ะโกหกมันเป็นบาป
แล้ว ค่ะ อา เต็มสิบคะแนนครูให้กี่คะแนนดีคะ
เต็มสิบเหรอคะ
ใช่
ก็ให้เต็มสิบ
ทุกคนคะ ตอนนี้ Balance Ucore ปรับโฉมใหม่แต่ดีกว่าเดิมนะคะ เป็น BLBU แล้วนะคะ